สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นน้ำและทีมได้ไปเที่ยวที่อยุธยากันและมีทีมจากมูเตเวิลด์พาพวกเราไปเที่ยวไปดูกันเลย
และ
ตอนนี้ทำการออกเดินทางแล้วนะคะ
มี
ทีมมูเตเวิลด์เป็นไกด์ให้เราในวันนี้นั่นเอง โดยที่แรกที่เราไปกันคือวัดพุทไธศวรรย์
วัดที่สองคือวัดบางนมโค
และรับประทานอาหารกลางวันที่ร้านหอมฟุ้งกุ้งเผา และเราก็ไปต่อที่วัดหน้าพระเมรุ
และวัดสุดท้ายก็คือวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ
ตบท้ายด้วยการกินของหวานที่ร้านหอมกลิ่นนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแรกนะคะ ชื่อวัดพุทไธศวรรย์ค่ะ อันนี้พี่ปอมนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปมาให้เยอะๆนะคะ ไปดูกันเลย
วัดพุทไธศวรรย์เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียงของจังหวัดอยุธยามีพระพุทธรูปมากมาย
และ
เชิญชวนให้ทุกคนมาสักการะกันนะคะ โดยที่นี่เราจะสามารถสักการะพระแม่ธรณี สักการะองค์พ่อจตุคามรามเทพมีพระมหาธาตุเป็นองค์พระปรางซึ่งเป็นประธานของวัดด้วยนะคะ
และยัง
และวัดแห่งนี้ยังเป็นที่ถ่ายทำเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยค่ะ ครั้งหนึ่งพี่โป๊ปและพี่เบลล่าได้มาที่นี่ด้วย
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดที่2แล้วนะคะ ชื่อว่าวัดบางนมโคค่ะ ไปดูกันเลย เย้
โดยที่วัดบางนมโคนี้เราสามารถที่จะสักการะหลวงพ่อปานได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปลอดใต้โบสถ์หรือเปล่า
น่าจะใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
และตอนนี้เราทำการรอที่เราจะลงไปลอดโบสถ์นะคะ และนี่ก็เป็นข้างล่างหลังจากที่เราลงมาแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลอดโบสถ์กันคนละ3รอบนะคะ
และหลังจากที่เราลอดโบสถ์เสร็จนะคะ เราก็ทำการขึ้นทางขึ้นค่ะ
และสิ่งที่เรารอคอยก็คือเราได้รับประทานอาหารที่ร้านหอมฟุ้งกุ้งเผานั่นเอง
โอ้โหแค่นี้ก็เห็นกุ้งเดินผ่านหน้าผ่านตาไปหิวมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารบนโต๊ะของเรา กุ้งตัวใหญ่มาก ค่ะ แช่มๆ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำบุญกันค่ะ
และนี่คือพระพุทธนิมิตวิชิตมานั่นเองค่ะมีพระคันธรราชที่เป็นองค์พระเก่าแก่อายุมากกว่า
และยังมี
1,500 ปีด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระนางเชิญวรวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำบุญกันค่ะ
โดยวัดพระนางเชิงวรวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน โดยมีจุดที่น่าสนใจคือมีหลวงพ่อโต
และ
ท้าวเวสสุวรรณ รวมทั้งศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยนะคะ และพระพุทธรูปองค์อื่นอีกมากมายค่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปสักการะเจ้าแม่สร้อยดอกหมากกันนะคะ
แต่ว่า
ไม่ได้ถ่ายคลิปในช่วงนั้นมา เอาคลิปเสียงเซียมซีของพี่ไปแทนนะคะ
แล้วเราก็มาทานขนมหวานกันที่ร้านหอมกลิ่นค่ะ
มี
ขนมไทยขายหลายๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ
เครื่อง
อันนี้ที่เราได้มาเป็น box set ขนมไทย ขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆๆๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ